ถามลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งว่าทำไมไม่มีครอบครัว เขาบอกว่าไม่เอาหรอก หาเรื่องใส่ตัว เจ้ากรรมนายเวรทั้งนั้น บอกว่าเธอก็เป็นคนสวยนะเนี่ย สวยมากด้วยนะ มีคนมาชอบก็ตั้งเยอะแยะ ไม่เอาหรอกพระอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวรทั้งนั้น เนี่ยพอเห็นต้นไม้ที่กำลังพันกันไปมาแบบนี้นะ ก็นึกถึงว่าชีวิตเราในสังสารวัฏก็เป็นแบบนี้แหละโยม ก็พัวพันกันแบบนี้แหละ เกิดมาเจอกัน รักกันบ้าง เกลียดกันบ้าง กระทบกระทั่ง กระแนะกระแหน แต่ละภพแต่ละชาติเนี่ยชีวิตบางทีมันก็พัวพันผูกพันกันจนบางทีมันก็รื้อยากเหมือนกันนะว่า อะไรมันคือต้นสายของใบนี้ อะไรมันคือต้นสายของกิ่งนี้ เถานี้ มันพัวพันกันไปหมด งั้นบางคนก็จึงบอกว่าไม่เอาหรอกพระอาจารย์ มันเสี่ยง เสี่ยงกับการที่จะเจอเจ้ากรรมนายเวรนะหรือบางทีมันอาจจะไม่ใช่คู่กรณีเดิมหรอกนะนายกฆ่านายขอ ไม่ใช่ว่านายขอจะกลับมาฆ่านายกเสมอไป พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสแบบนั้น แต่เมื่อนายกสร้างเหตุแบบใดกับนายขอ นายกก็จะต้องรับผลที่สมเหตุสมผล เป็นความทุกข์เหมือนกันกับที่นายขอได้รับกับที่นายกไปเบียดเบียนเขา งั้นที่ลูกศิษย์คนนี้เขาบอกว่า ต่อให้หนูสวยขนาดไหนติดระดับนางงามยังไง มีคนมาชอบเยอะแยะ แต่จะพยายามประคับประคองใจตัวเอง เขาบอกว่ายังไม่สัญญานะ ว่าจะไม่มีคู่ไม่มีครอบครัว แต่ว่าวันนี้พิจารณาตามหลักธรรมแล้ว เจ้ากรรมนายเวรทั้งนั้น เพราะเห็นเพื่อนๆแต่ละคนที่มีครอบครัวไป ก็ทำไมชีวิตดูเหมือนว่าทุกข์มากกว่าสุข นี่ลำพังชีวิตคนเดียวเนี่ยนะ แบกกายสังขารของตัวเองอย่างเดียวนะ แบกจิตของตัวเองดวงเดียวนะ ยังลำบากขนาดนี้ แล้วนี่ถ้าไปแบกความรู้สึกต้องไปแคร์ความรู้สึกของคนอื่นอีก ไม่ไหว ไม่ไหว เราไม่ได้บอกว่าเขาจะมาทำร้ายเรา แต่เราต่างหากที่ดิ้นเข้าไปหาเรื่องเองนะ เขาบอกว่าดิ้นเข้าไปหาเรื่องเองทำไม งั้นสร้างเหตุที่จะไม่ให้เป็นการเบียดเบียนกัน เพราะว่าเรามีมีขันธ์ห้าที่ต้องแบกเพิ่มขึ้น ลำพังขันธ์ตัวเองอย่างเดียวขันธ์ห้าของตัวเองเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ยังตรัสว่ามันหนักเน้อ มันหนัก แล้วนี่ไปแบกเพิ่มอีก ไม่ไหว เนี่ยเขาก็ให้ข้อคิดแบบนี้นะ ก็เห็นต้นไม้ที่กำลังพัวพัน ก็นึกถึงชีวิตที่ผูกพัน บางทีก็โกรธกัน บางทีก็รักกัน แต่มันก็ยังเป็นการผูกที่ชีวิตมันก็ยังวนๆหมุนๆกันอยู่แบบนี้ นั่นเขาพูดไว้ให้เป็นข้อคิดนะว่าชีวิตรอบตัวมีแต่เจ้ากรรมนายเวรทั้งนั้น เราจะไปเอาเจ้ากรรมนายเวรมานอนกอดไว้ ไม่ไหว มันเหนื่อยละ หลายภพหลายชาติมันเหนื่อยมากแล้ว อ่ะ ก็เลยบอกอ่ะงั้นอวยพรนะ ขอให้ประคับประคองความเป็นชีวิตโสดไปให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ เขาบอกรับรองจะต้องให้เป็นไปอย่างนั้น อ่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจกับข้อคิดเล็กๆน้อยๆ ขอเจริญพร